ยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio นะครับผม ครับมื้อนี้ก็ทำภารกิจคือเก่าครับผมเป็นกิจวัตรของบ่าวพระรถครับผมมื้อนี้เป็นวันออกพรรษาครับผม นี่มาถึงแล้ววัดป่าจารุธรรมารามนะครับผม ใส่บาตรหลวง ปู่หาญครับ ไปใส่บาตรยามเช้านะครับหลวงปู่เพิ่น จำพรรษาอยู่ผู้เดียวครับผม วันนี้ก็ออกพรรษาแล้วครับ พรรษาลาพระเจ้า กินของใหม่เลยครับพี่น้องครับ วัดป่าจารุธรรมารามนะครับ เข้าไป ป่านะครับ คนสิหลายอยู่ครับพี่น้อง เต็มตึงแล้วแหละ สวัสดีครับอาจารย์เวลาครับผม ครับนี่ใส่บาตรครับผมพี่น้อง
มันน่ะไปเวเอาน้ำนำเมื่อเสาร์แล้วปิดร้าน
ปิดก็ยังแหละร้านเขาไม่เปิดจะเข้าไปนั่ง ก็ประตูเปิดอยู่ เด้อบัดนี้เด้อ เออ
ทั้งโข
มันบ่ได้เปิดบ่เปิด อยู่ไว้รอดบ่ะเข้าไปเรื่อย
ได้เลยไหมอาจารย์ อ๋อค่ากองเรียวมา ลืมค่ากล้องมา ลืมเอาค่ากล้องมา <laughs> เมิดแนวเลย
มานี่มาซื้อบ้าน
สวัสดีครับพี่พระ
อันนั้นลูกอันนี้นะ ทั้งไม้ตันทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น สิเหลือก็บ่เถียง เขาเจอ สบายไว้ลูกสบายสบายสบาย
รถไฟเนี่ยพี่น้อง ข้าว สวัสดีทุกท่านครับผม
เอามาถ่ายเรื่องแม่เนี่ย มาถ่าย
<laughs> แม่ออกขาวนะครับ ประจำศีลอยู่
นี่น่ะ นี่น่ะ แม่ยกได้
มา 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 ก็หมุนกล้องแล้วก็มันก็ได้เลย มันมีกล้องหน้านี่ กล้องหน้าตัวนี้เนาะ กล้องหลังข้างหลัง
มันกล้องหน้าเนาะ มันหก
เออ
ผู้เดียวอยู่ กูเฮ็ดแต่ละ เฮ็ดคือบ่
<laughs> พารถถ่ายแต่เจ้าของผู้เดียวบัดนี้
พยายามแล้วก็บ่ได้ถ่ายเลย
เออ
กูบ่ถ่ายหัวมันซ้ำหนัก
จับที่นี่โลด ถ่าย เห็นเจ้าของเห็นงานพร้อม
นี่นะ นี่นะ ได้ ได้ยอด เอ้า
โอ้ พี่น้องมาหลายขนาดนี้ ครับผม ตอนนี้ก็ลำเลียงถาดอาหารนะครับผม ไปนะแม่ เป็นตะยุงครบตีน ให้หลวงตาท่านพิจารณาอาหารนะครับผม กระปั๊บถ้ามันซัดแล้วเนาะ
แล้วมาเอาเลย
ถ่ายหลวงปู่บ่ได้ หลวงปู่วิทย์พิจารณาอาหารอยู่ ถ่ายเอาแต่ลุงออดนี่นะ ลุงออดเครียดเนี่ย ลุงออดเครียดเนี่ยนะ
บาทของยาง การลูกไก่มาชื่อ โถบาทไปอ่ะยาง ลงโม่ ต้องขายเมื่อวาน เมื่อคืน26 บาท 50เมื่อก่อน27 บาท 50ลง โอ้ข้างมาลงไว้นะ
ท่านดาวประจึงครับเมื่อนี้ มาจด เอาซื้อคนทำบุญเมื่อนี้ มันจดเอาแต่คนทำบุญนั่นแหละคนบาปมันจดเอาสัตว์ดอกท่านที่แผ่นทองคำมาจดเรา เดินมาทำบุญเมื่อนี้จดเมื่อดับเจ้าเมื่อนี้ไปรายงานพระเจ้าเพชรไปรายงานพระยาอิน รับทราบแล้วก็ สบายแล้ววันนี้ได้อยู่น้ำแผ่นทองคำพันแล้ว มันก็ว่าได้ไปขึ้นสวรรค์นั่นแหละพอรอ มันก็ว่าดอก ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปกันแน่เนาะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ สุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้ ทุกขังปาปัสสะอุจโยการสั่งสมบาปย่อมนำทุกข์มาให้สวัสดินันนะ เสียก็เสียบ่เสียก็แล้วไปศาสนาพุทธมันไม่ได้บังคับ ชี้บอกทางให้แล้วคุณไปตามทางเขาบอกก็ไปโอ้ไปก็แล้วไป ท่านทำสะพานท่านเรียกขวาหรือไต่หรือผู้ไต่ตามมันก็ดึงออก ขวามีไหมอ่ะทับสะพานออกดึงออก มันไม่ได้บังคับ เสียบ่เสียก็ปฏิบัติไป รู้เองเฮ็ดเองมันจะเสีย เสียตามคนบอกคนว่า ทำตัวปฏิบัติโคเฮ็ด มันแม่นคือความ ท่านบอกความว่าจงจังเสียก็บ่แม่นคือความท่านบอกความว่าก็บ่ต้องเสียพระพุทธเจ้าก็บอกนั้นท่านบัวเสียกันรถ สันทิฏฐิโกนี่เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติพึงเห็นได้ตนเองปัจจตังเป็นผู้รู้ผู้รู้ได้เฉพาะตน ท่านว่าเพชร เรือห้าเนี่ยมันเพชรมันเพชรคือตัวบ่ได้ดินตัวบ่ได้ไปแจ้งไปสินมันว่าบ้านก็ว่าบ้านคือ ดินตัวบ่ได้ไปสินไปรับทราบรส เพชรเข็มจางก็ได้ผมบ้าน ต้องกินได้ดินตัวเลี้ยงให้จัก หานะหาลาละพร หลวงปู่ผู้มีปัญญาไร้ผู้อยู่ห้าปฏิภาณวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะ นิจังวุธาประจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวโนสุขังพลังภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาสุทีภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคัน ตุสัพพเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังอารักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต หายโรคหายภัยเด้ออยู่ดีมีสุขญาติโยมทุกคน
สาธุ